ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม SH Auto Review วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ที่กำลังร้อนแรงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในตอนนี้ รายงานล่าสุดระบุว่ากองทัพเมียนมา หรือที่รู้จักกันในชื่อ ตะมะดอ ได้เคลื่อนรถถังปืนใหญ่และยานเกราะหนักจำนวนมากเข้าไปใกล้ชายแดนไทย คำถามที่ทุกคนสงสัยคือนี่เป็นเพียงการแสดงแสนยานุภาพ หรือเป็นสัญญาณของสงครามที่อาจปะทุขึ้นจริง วันนี้ผมจะพาคุณมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียด ทั้งในแง่ของข้อมูลจริงสมรรถนะของอาวุธที่ใช้ต้นทุนทางเศรษฐกิจและผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ต่อทั้งสองประเทศ ไปจนถึงมุมมองทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคนี้ สิ่งแรกที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารทั่วภูมิภาคต้องหันมาสนใจคือ การเคลื่อนไหวของหน่วยโลจิสติกส์ทางทหารในพื้นที่ชายแดนของเมียนมา ภาพถ่ายดาวเทียมเผยให้เห็นขบวนรถเกราะและรถขนส่งยุทโธปกรณ์กำลังเคลื่อนที่ผ่านเส้นทางในเขตเมืองเมียวดี ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับจังหวัดตากของประเทศไทย แหล่งข่าวในพื้นที่บอกว่าพวกเขาเห็นการขนย้ายปืนใหญ่อัตราจรและรถถังที่ไม่เคยปรากฏในพื้นที่นี้มาก่อน สำหรับประเทศไทยนี่ถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติและสร้างความกังวล กองทัพไทยจึงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเตรียมแผนรับมือไว้ล่วงหน้า เมื่อพูดถึงรถถังและปืนใหญ่ของเมียนมา มันไม่ได้มีแค่จำนวนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงประสิทธิภาพด้วยปัจจุบันกองทัพเมียนมาใช้รถถังที่ผสมผสานระหว่างรุ่นเก่าจากโซเวียตและจีน เช่น TYPE 69II ไทย-85 และรุ่นที่ทันสมัยกว่านั้นอย่าง T-72 จากรัสเซียรถถัง T-72 เป็นรถถังหลักที่มีชื่อเสียงใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร เครื่องยนต์ดีเซล V46 กำลัง 780 แรงม้า สามารถวิ่งได้สูงสุด 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ทุรกันดาร ถึงแม้ระบบควบคุมการยิงและกล้องกลางคืนจะไม่ล้ำสมัยนัก แต่สำหรับภูมิภาคนี้ถือว่ายังมีอำนาจการยิงที่น่ากลัวอยู่มาก ส่วนปืนใหญ่อัตราจรที่เคลื่อนเข้าพื้นที่มีรายงานว่าเป็นขนาด 122 มิลลิเมตร และ 152 มิลลิเมตร แบบเดียวกับรุ่นรัสเซียอย่าง 2S1 GVOHD หรือ 2S3 อากาซิยาที่มีระยะยิงตั้งแต่ 15-25 กิโลเมตร ความสามารถในการยิงทำลายล้างสูงและเคลื่อนที่ได้เร็วทำให้เหมาะกับภารกิจป้องกันชายแดน แต่การนำอาวุธประเภทนี้มาอยู่ใกล้ไทยมากเกินไปก็สร้างความตึงเครียด เพราะปืนใหญ่ลักษณะนี้สามารถยิงข้ามพรมแดนได้ในเวลาไม่กี่นาที การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณข่มขู่หรือแสดงศักยภาพทางทหาร ต้นทุนในการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักเหล่านี้สูงมาก การขนรถถังแต่ละคันต้องใช้เชื้อเพลิงดีเซลจำนวนมหาศาล รวมถึงต้องมีหน่วยซ่อมบำรุงและการประสานงานด้านโลจิสติกส์อย่างต่อเนื่อง นักวิเคราะห์คาดว่าการรักษากำลังทหารไว้ใกล้ชายแดนแบบนี้อาจต้องใช้เงินหลายแสนดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ทั้งค่าขนส่งน้ำมันกระสุนและอาหารสำหรับทหาร ซึ่งเป็นภาระหนักสำหรับประเทศที่กำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจหลังรัฐประหารอย่างเมียนมา ขณะที่ประเทศไทยเลือกใช้ท่าทีระมัดระวัง กองทัพไทยเพิ่มการลาดตระเวนด้วยโดรนและเครื่องบินสอดแนม มีรายงานว่ามีการส่งกำลังทหารเพิ่มเติมไปยังจังหวัดตากและแม่สอด พร้อมจัดเตรียมยานเกราะประจำการไว้ในพื้นที่ กองทัพไทยมีอาวุธที่ทันสมัยกว่าหลายประเทศในภูมิภาค เช่นรถถังโอพลอตจากยูเครนและ VT4 จากจีนรถถัง VT4 ถือเป็นรุ่นใหม่ที่มีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ กล้องเลเซอร์ตรวจจับระยะและเครื่องยนต์ดีเซล 1,300 แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบป้องกันการโจมตีขั้นสูง ดังนั้นถ้าสถานการณ์เลวร้ายจนถึงขั้นปะทะ กองทัพไทยก็มีความได้เปรียบทางเทคโนโลยีอย่างชัดเจน ในมุมมองทางภูมิรัฐศาสตร์การเคลื่อนไหวของเมียนมาในตอนนี้สะท้อนถึงแรงกดดันจากหลายด้าน ทั้งการต่อต้านภายในประเทศการคว่ำบาตรจากนานาชาติและภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่การนำอาวุธหนักมาใกล้ชายแดนอาจเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชน หรือเป็นการควบคุมกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ที่เคลื่อนไหวอยู่บริเวณพรมแดน แต่เมื่อมีอาวุธหนักเข้ามาเกี่ยวข้อง ความเสี่ยงจากความเข้าใจผิดก็เพิ่มขึ้นทันทีแม้แต่เหตุการณ์เล็กๆก็อาจบานปลายเป็นการปะทะได้ เศรษฐกิจไทยในฐานะศูนย์กลางของภูมิภาคต้องพึ่งพาการค้าและการท่องเที่ยวเป็นหลัก ความตึงเครียดชายแดนย่อมกระทบต่อการค้าขาย การขนส่งสินค้าและประชาชนที่ทำมาหากินในพื้นที่ ดังนั้นรัฐบาลทั้งสองประเทศจึงพยายามเจรจาทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรง แต่การมีรถถังและปืนใหญ่ตั้งอยู่ใกล้ชายแดนย่อมสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาและการเมืองอย่างมาก ถ้ามองในมุมประสิทธิภาพของอาวุธ เมียนมายังใช้รถถังรุ่นเก่าเป็นส่วนใหญ่ เช่น T-72 ที่แม้จะทนทานแต่ขาดระบบป้องกันสมัยใหม่อย่าง Active Protection System เมื่อเทียบกับรถถัง VT4 ของไทยหรือ K2 ของเกาหลีใต้แล้วถือว่ายังล้าหลัง ปืนใหญ่อัตราจรของเมียนมาก็เช่นกัน ยังพึ่งพาระบบเล็งแบบเก่าทำให้ความแม่นยำลดลงหากไม่มีการชี้เป้าจากโดรนหรือเรดาร์ควบคุมการยิงขั้นสูง ในภาคสนามกองทัพเมียนมามีประสบการณ์ในภารกิจป้องกันมากว่าการรุกระยะไกล และโครงสร้างการส่งกำลังบำรุงของพวกเขาก็ยังมีข้อจำกัด สิ่งนี้ทำให้นักวิเคราะห์เชื่อว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นเพียงการแสดงพลังมากกว่าจะเป็นการเตรียมบุกจริง ในด้านมูลค่าทางเศรษฐกิจยุทโธปกรณ์ที่ถูกระดมในปฏิบัติการนี้มีมูลค่ารวมกว่า 50-80 ล้านดอลลาร์รถถัง T-72 แต่ละคันมีราคาประมาณ 1.2 ล้านดอลลาร์ขณะที่ปืนใหญ่อัตราจรมีราคาตั้งแต่ 800,000 ถึง 2 ล้านดอลลาร์การขนส่งและซ่อมบำรุงก็ยิ่งเพิ่มค่าใช้จ่ายเข้าไปอีก นี่จึงเป็นภาระหนักสำหรับรัฐบาลทหารเมียนมา แต่พวกเขาอาจมองว่านี่คือ ราคาที่ต้องจ่าย เพื่อรักษาภาพลักษณ์ความแข็งแกร่ง ฝั่งประเทศไทยแม้จะรักษาความเป็นกลาง แต่ก็แสดงความพร้อมอย่างชัดเจน ด้วยงบกลาโหมกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีซึ่งมากกว่าเมียนมาหลายเท่ากองทัพไทยมีระบบข่าวกรองและการสื่อสารที่ทันสมัยกว่า รวมถึงขีดความสามารถในการตอบโต้เร็วกว่า คำถามคือสถานการณ์นี้อาจนำไปสู่สงครามได้หรือไม่ ความจริงคือทั้งสองฝ่ายต่างรู้ดีว่าความสูญเสียจะมหาศาล เมียนมาไม่สามารถเปิดศึกภายนอกได้ในขณะที่ต้องรับมือสงครามภายใน ส่วนไทยเองก็ไม่มีเหตุผลที่จะเปิดฉากโจมตี เว้นแต่จะถูกรุกรานก่อนอย่างไรก็ตามประวัติศาสตร์เคยสอนเราว่าเพียงแค่ ความเข้าใจผิด ครั้งเดียวก็สามารถจุดชนวนให้เกิดความขัดแย้งได้ในพริบตา ประชาคมโลกจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด สหประชาชาติและอาเซียนต่างเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดกลั้น ขณะเดียวกันตลาดอาวุธทั่วโลกก็เริ่มจับตา เพราะความตึงเครียดแบบนี้มักนำไปสู่การเพิ่มงบซื้ออาวุธ โดรนและระบบเฝ้าระวังทางทหาร ผลกระทบทางสังคมก็เห็นได้ชัดชาวบ้านตามแนวชายแดนทั้งฝั่งไทยและเมียนมาต่างวิตกกังวล หลายคนเริ่มอพยพหรือเตรียมแผนสำรองไว้ล่วงหน้า จุดผ่านแดนหลายแห่งมีการตรวจเข้มและการค้าชะลอตัวลง หากมองในเชิงสมรรถนะเมียนมามีกำลังมากกว่าแต่เทคโนโลยีเก่ากว่า ส่วนไทยมีกำลังน้อยกว่าแต่มีระบบที่ทันสมัยกว่า มันจึงเป็นการเผชิญหน้าระหว่าง ปริมาณ กับ คุณภาพ อย่างแท้จริง ในเชิงต้นทุนเมียนมามีงบกลาโหมประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีเท่านั้นเมื่อเทียบกับไทยที่สูงกว่า 3 เท่า ความต่างนี้สะท้อนชัดในศักยภาพการรบ ไทยมีพันธมิตรและช่องทางจัดซื้ออาวุธจากหลายประเทศ ขณะที่เมียนมาต้องพึ่งรัสเซียและจีนเป็นหลักเนื่องจากการคว่ำบาตร ตอนนี้นักวิเคราะห์เชื่อว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังไม่ถึงขั้นสงครามจริง แต่เป็นการแสดงพลังเพื่อสร้างแรงกดดันมากกว่า ทว่าหากมีการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นโดยไม่ถอนกำลังออก โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็จะสูงขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นสถานการณ์ต่อจากนี้จึงขึ้นอยู่กับว่า ทั้งสองฝ่ายจะเลือก ลดความตึงเครียด หรือจะปล่อยให้มันบานปลายการทูตคือทางออกเดียวที่สามารถป้องกันไม่ให้ภูมิภาคนี้เผชิญวิกฤตชายแดนครั้งใหม่ได้ สุดท้ายนี้การเคลื่อนรถถังและอาวุธหนักของเมียนมาไปยังชายแดนไทยไม่ได้เป็นแค่การเคลื่อนไหวทางทหาร แต่มันคือการแสดงอำนาจเชิงการเมืองและจิตวิทยา อาวุธที่ใช้มีพลังทำลายสูงแต่ล้าสมัย ต้นทุนสูงและเสี่ยงมหาศาลสิ่งที่ดีที่สุดที่ทั้งสองประเทศควรทำตอนนี้คือรักษาความสงบไว้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมช่อง SH Auto Review ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารด้านเทคโนโลยีและความมั่นคงรอบโลก พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ